ดี๋ยวคลิปนี้จะพามา ย่อส่วนของคลิปวิดีโอที่มันความจุเยอะๆ ให้มันกลายเป็นเล็กๆนะครับ ด้วยโปรแกรมฟรี ก่อนอื่นจะพาไปดาวน์โหลดเลยนะครับ ให้พิมพ์ใน Google ว่า hand เปลี่ยนภาษาก่อน Handbrake นะครับ นี่ โปรแกรมนี้ Handbrake เข้าเว็บแรกเลยนะครับ เป็นเว็บโดยตรงของเขาเลย เป็น Open Source ครับ รองรับได้หลายแพลตฟอร์มมาก Windows MacBook Linux ได้หมดนะอ่าอันนี้ เราก็ดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้ผมเป็น Windows หกสิบสี่ บิต ดาวน์โหลดตรงนี้นะ คลิกไปนะครับ แล้วก็ เลือกตำแหน่งที่เซฟ ผมเอาไว้หน้าเดสก์ท็อป อ่า เสร็จแล้วก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็กด Run ครับ กด Next Next Install นะ โปรแกรมแค่ไม่กี่เมกแต่ประสิทธิภาพ ถือว่าคุ้มมากๆครับ โปรแกรมฟรีด้วย นี่เรากด Finish นะครับ นี่ พอกด Finish มาแล้วเอาไฟล์ติดตั้งก็ลบไปเลยก็ได้ ล้างไปเลยถังขยะเปลืองพื้นที่ ก็จะเป็นโปรแกรม Handbrake ตัวนี้นะครับ วิธีใช้งานนะดับเบิลคลิกมันเข้าไปนี่แหละฮะ อ่าพอเปิดมา เขาจะให้เรา ลากเป็นไฟล์หรือว่าเป็นทั้งโฟลเดอร์มาเลยก็ได้นะครับ จะแปลงทีละคลิปหรือจะเป็นทั้งโฟลเดอร์ก็ลากมาใส่ก็ได้นะ หรือว่าจะ Open ทีละไฟล์ก็กดตัวนี้นะครับ แต่ผมจะลากมาใส่นะเพื่อความง่ายนะครับ จะลองแปลงคลิปนี่ใน ความจุ หนึ่งจุดเจ็ด จิกนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด จิก แล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้เลยนะฮะ อ่า เป็นคลิปตัวนี้ ทีนี้ไปตั้งค่ากันนะครับ อ่าฟอร์ format แรกนี้ก็เอาเป็น เอ็ม พี สี่ นี่แหละเหมือนเดิมนะ กดตรง Web Optimize ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะเอาไป อัปโหลดลงในเว็บไซต์นะครับ ก็มาตรงที่วิดีโอตรงนี้เลยนะครับ แท็บวิดีโอตรงนี้ ปึ๊บนะ ในตรงแท็บวิดีโอนี้นะฮะ จะมีให้เลือกนะ ถ้าใครต้องการ render มันด้วย ซี พี ยู ก็ปรับเป็น เอช สองหกสี่ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีการ์ดจอ และถ้ามีการ์ดจอ NVIDIA มันจะ render เร็วกว่าเดิม ใช้ใช้การ์ดจอ render นะ ตรงนี้นะครับ ติ๊ก N V E N G เอ้ย <laughs> E N C สอง เอช สองหกสี่ เอ็น วี เอ็ม ซี ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะ แต่ใครจะเอาไปเล่นกับเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี หรือว่าให้เล่นได้กับหลายๆอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าใครอยากเอาไปเล่นกับคอมพิวเตอร์ที่มันรองรับกับ เอช สองหกห้า ได้กับบางแอปอย่างนี้ก็เลือกตัวนี้นะครับ มันก็จะบีบไฟล์เล็กลงแต่ว่าก็ชัด ชัดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะแต่ว่าถ้าให้มันเล่นได้ได้หลายเครื่องเล่นก็เลือกตัวนี้ ผมจะสอนเลือกตัวนี้นะ ทีนี้นะครับ อ่า มีประมาณนี้แหละ ในการตั้ง peak frame กับ constant frame ให้เราเรียกเป็น constant frame rate นะครับ ตรงนี้นะ ทีนี้เราจะมา control ให้ ระหว่างว่าถ้าเราเลือกตรงเนี้ย ตรง quality นะครับ ถ้าเรามาฝั่งขวาเยอะๆเนี่ย มันก็จะชัดมาก แต่ก็แลกด้วยกับความจุที่เยอะนะครับ ถ้าเรามาฝั่งซ้าย เราจะได้ความจุที่น้อยลงนะครับ แต่ก็เรียกแลกกับรายละเอียดก็จะลดลงไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าเจ้าโปรแกรมตัวเนี้ยมันก็ยังคงรายละเอียดไว้ได้เยอะอยู่พอสมควรนะ ผมจะลองลงมาสักประมาณ สามสิบ แล้วกัน อ่า ลงมาตรงนี้นะครับ Quality สามสิบ เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกันว่าจากจิกกว่าๆนี่นะ มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ทีนี้พอเราได้คลิปแล้วก็เรามาเลือกตรงข้างล่างนี่ไหนที่เขียนว่า Save As ตรงไปที่ Browse นะครับ เราเลือกตำแหน่งว่าจะให้มันไป render ไปไว้ที่ไหน ผมจะเอาไปไว้ตรงที่ Desktop ก่อนนะครับ กด Save อ่า พอเราต้องการที่จะ render เราก็กด Start Encode ปุ่มสีเขียวนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีหลายคลิป ต้องการที่จะ render หลายคลิป ให้เรากด add queue ตรงนี้นะ add to queue ก็ add ไปเรื่อยๆครับ เลือกคลิปจากตรงนี้ add ไปเรื่อยๆ เออหรือบอกอีกทีนึง ตรง preset ตรงนี้นะครับ ตรง preset ก็เลือกเป็นตรง very fast หนึ่งพันแปดสิบ พี ทับสามสิบ นะครับ very fast หนึ่งพันแปดสิบทับสามสิบ ตรงนี้คลิกไปเลย อ่ะ แบบนี้นะครับ อ้าว เลือกแล้ว อันนี้ก็เด้งกลับคืนมา ต้องเลือกก่อนนี่ผมข้ามขั้นตอนไปนึง เลือกตรงนี้ก่อน อันนี้ก็ปรับมานะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นตรงนี้ก็ให้เลือกเป็นค่าเริ่มต้นนะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ใช่การ์ดจอ NVIDIA Frame rate ถ้าใครอยากได้เยอะๆก็เลือกไปนะครับผม แต่ว่าในการทำวิดีโอแบบวิดีโอเฉยๆเลยไม่ใช่ gaming ก็แนะนำเป็น สามสิบ เฟรมก็พอ อันนี้ก็ Constant Frame Rate อันนี้ลงมาที่ สามสิบ อ่า สามสิบจุดห้า ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็กด Start Encode ปืดตรงนี้นะฮะ มันจะไปอยู่ตรงไหนรายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แถบสีเขียวๆข้างล่างนี้ก็จะวิ่งขึ้นมา นี่จะค่อยๆวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่า มันก็จะบอกว่าใช้เวลาประมาณโดยประมาณเนี่ยเท่าไหร่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้จะใช้เวลาในการ render ประมาณ สาม นาทีนะครับ กับไฟล์ ไฟล์ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า จิกของผมนะ จะ render ออกมาเหลือกี่เมกะไบต์ ความคมชัดจะชัดเท่ากันไหม หรือน้อยกว่าอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอตัวโปรแกรม render เสร็จแล้วก็จะขึ้น Q Finish แบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีแถบเขียวๆขึ้นแล้วนะ แล้วก็ตัวคลิปก็จะออกมาแล้วนะครับ จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะผมขอปิดเจ้า Handbrake ไปก่อนนะ เดี๋ยวเอามาไว้ที่เดียวกันเลย อ่า อันนี้เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะฮะ อ่า เป็น เป็นสองแล้วกัน อันนี้ปึ๊บ คัดมาเลย ตัวหลักความจุ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า จิก ตัวที่เราแปลงมาเมื่อกี้ พาม หกร้อย เมก หกร้อย เมก นะครับ ลดลงมาเยอะมาก เดี๋ยวมาดูความละเอียดของความชัดกัน อ่า เดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวต้องเปิดขึ้นมา อันนี้เป็นอันแรกที่หนึ่งจิกกว่า หนึ่งจิกกว่า คมคมชัดนี่คือ original อยู่แล้ว เดี๋ยวมาดู มาดูอันที่สอง ปั๊บ อ่า อันนี้อันที่สองนะครับ อันที่สองนี้ก็ยังชัดเหมือนเดิมนะครับ ความคมชัดก็ยังชัด แต่ได้พื้นที่ที่ประหยัดขึ้น ความจุน้อยลงนะครับ อ่า แต่อาจจะไม่ชัดมากเท่ากับต้นฉบับนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบีบ บีบไฟล์นะ อันนี้ อันนี้ต้นฉบับเห็นไหม บีบไฟล์ แต่ก็ยังชัดอยู่ มีไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปก๊อปใส่พวก handy drive flash drive พวกเนี้ย พื้นที่มันไม่พอ หรือว่าเอาไปก๊อปลงในแฟลชสามสองแล้วคลิปสึกใหญ่เกิน สี่จิกก๊อปลงไม่ได้ก็มาแปลงไฟล์ลงแบบนี้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ